พี่น้องเชื่อบ่ ผมอยู่ตรงโดนบ่มีรถเด้ รถบ่แล่นมาอย่างเลย ผมก็แปลกคือกันเวลาผมถ่ายปุ๊บรถมารถ เดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งกัน นะพี่น้อง สวัสดีครับวันนี้ก็มาพ้อกับผมอีกครับมอสพาลุยพาหิวครับ วันนี้ก็สีมาครับนี่ครับ ตำหน่อไม้ส้มครับ สีสัน ครับวันนี้นี่ครับมีสลัดครับแก้ม ชีไผ่ใบเลื่อย ต้นหอม กระเทียมครับ กระเทียมบักอย่างใหญ่เลยมีแตงครับผม อ่าครับสิมีมะระอยู่ นี่ครับมะระอยู่สองสามหน่วย กะ สิพาพี่น้องมากินข้าวครับมื้อนี้ข้าวเหนียวครับ กะบ่ต้องเว้าหยังหลายพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้กินข้าวเด้อครับน้ำลำไยบ่มีดอกมื้อนี้ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้ม คุยเลยครับคุยเลย เป็นยังไงดอกนี่ โอ้ยตำกะ ใส่ข้าวคั่วได้ครับนี่ อืม ข้าวทายอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำกันครับแซ่บๆน้ำเทียง ตำหน่อไม้ส้ม อืมกระเทียม คำใหญ่ๆเลย ขอท้าพี่น้องขอท้า เดี๋ยวยกให้พี่น้องเบิ่งกัน นะพี่น้อง ตำหน่อไม้ส้ม กระเทียมครับกระเทียมกุ้ยเลย เนี่ย พี่น้องเชื่อบ่ ผมอยู่ตรงโดนบ่มีรถเด้ รถบ่แล่นมาอย่างเลย ผมก็แปลกคือกันเวลาผมถ่ายปุ๊บรถมารถ โอ้ย ขอท้าพี่น้องขอท้า กระเทียม คำใหญ่ๆเลย เพิ่งจะลองเฮ็ดกินครับแบบนี้ บ่เคยเห็นจักเที่ยหรอกในแท้แรกครับ ยังไง ตำหน่อไม้ส้ม ก็เข้าท่าของมันอยู่เลย กระเทียมเลยว่า กินกระเทียมนี่ดีเลยครับ ผมได้ยินแต่ว่าดีหรอกแต่ผมก็จำไม่ได้ว่า มันดีแบบไหนมันมีประโยชน์หลายอยู่ ผมเพื่อหู้อะ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยครับว่า กินกระเทียมไม่หลายมันดีดีจังเลย แต่ว่าพูดผมนี่ มักคักมัก อืม มาแล้วพี่น้อง ข้าวเที่ยงน้ำกันครับ หนึ่งวัน เบื้องก็จะคือยังตำบักหุ่งได้ครับพี่น้องแต่บ่แม่นได้เนี่ยอันนี้ก็หน่อไม้ส้ม มาอีกแล้ว ก็ เดี๋ยวเพิ่งรำคาญได้พี่น้องก็สิมีเสียงรบกวนเล็กๆน้อยๆ พี่น้อง คำเลย อืม ผมก็สวมใส่น้ำกัน ก็มาสวนทางกันตัวนี้ไหม เพราะเขาท่า อืม อืม เสียงคือว่า ฝนก็สิตกกับมืด คันว่าเที่ยงเที่ยงมาเนี่ยเอารถ คึมคึมมารถ ลอง จับจับน้ำกันครับ กระเทียม แซ่บเป็นกันนะ เผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว อย่าลืมเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาบอกผมนะ กินกระเทียมหลายๆดีจังได ผมบอก พูดแต่ว่ามันดี แต่ผมก็ลืมว่ามันดีอย่างผู้เขาเคยบอกไว้อยู่ครับ อ๋อท่าอยู่ เราจะกินแค่แรกครับ ตำหน่อไม้ส้ม มาแล้วรถแดงแต่รถเก๋งบ่ดัง โอ้ฮ้อนพี่น้อง เห็นเบิดเหรอ ตำหน่อไม้ส้ม แซ่บๆนะ เฮ็ดให้มันแซ่บเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดบ่ยากดอกครับนี่คันสิเฮ็ดให้แซ่บอ่ะ มันมีคำเขาเว้าอยู่ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย เข้ามาเด้อครับโฆษณา เมื่อกี้ก็คือที่หัวนะพี่น้องนะ ว่าผมซื้อหยัง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้เข้าท่าขนาด แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ตำหน่อไม้ส้ม ผักแตง <coughs> ผักแตงกับหวาน กรอบพร้อม อ่ะพี่น้อง อืม ก็ง่ายๆ นี่แหละครับผม กินเผ็ดเหงื่อออกหลาย แล้วผมก็มาแค่กับบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บอีกแล้ว ฮะ แล้วล่ะพี่น้องลืมละ ก็ เมนูตำหน่อไม้ส้มครับ กับข้าวยามเที่ยง ก็ฝากพี่น้องเลยนะครับคันว่ามักคลิปแบบนี้ก็ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมแล้วก็บ่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ก็ยังนัวคือเก่าอยู่ครับ